สวัสดีค่ะ สารพันสาระน่ารู้ สำหรับคลิปนี้เรามาฟังประโยชน์ของเซ็กส์สำหรับคนวัย ห้าสิบ บวกกันค่ะ เมื่อเข้าสู่วัย ห้าสิบ หลายคนอาจสังเกตเห็นว่าสุขภาพของตัวเองนั้นเปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจนในหลายๆด้าน ทั้งสุขภาพกายและสุขภาพจิต และอีกหนึ่งปัญหาที่คนวัย ห้าสิบ มักจะประสบก็คือ ปัญหาสุขภาพทางเพศค่ะ เพราะคุณอาจไม่รู้สึกตื่นตัวทางเพศ หรือหากเป็นผู้หญิงปัญหาช่องคลอดแห้งก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกขยาดกลัว ไม่อยากที่จะมีเซ็กได้ ในคลิปนี้เราได้ยกบทความของ Hello คุณหมอมาฝากค่ะ เซ็กส์สำหรับคนวัย ห้าสิบ บวกนั้นมีประโยชน์อย่างไรเราไปฟังกันเลย เซ็กส์นั้นดีต่อสุขภาพหัวใจของคนวัย ห้าสิบ บวก เนื่องจากความตื่นตัวทางเพศจะช่วยเพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจ และเปรียบเสมือนเป็นการออกกำลังกายหัวใจ ทำให้หัวใจแข็งแรง โดยผู้เชี่ยวชาญเปิดเผยว่า แม้แต่ผู้ที่เป็นโรคหัวใจก็สามารถมีเซ็กได้อย่างปลอดภัย ตราบใดที่สามารถทำกิจกรรมต่างๆ ในกิจวัตรประจำวันได้โดยรู้สึกเป็นปกติ เช่น การเดินขึ้นบันได สองถึงสาม ชั้น และรู้สึกไม่เจ็บหน้าอกเลย และไม่จำเป็นต้องเป็นเซ็กส์เสมอไปนะคะ เพราะเพียงแค่คุณกอดกับคู่รักของคุณ ก็อาจจะช่วยลดความดันโลหิตของคุณได้แล้วล่ะ นอกจากนี้มีงานศึกษางานวิจัยหลายชิ้น ยังชี้ว่าการมีเซ็กส์สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง อาจช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันให้คุณได้ด้วยนะ เห็นไหมล่ะคะว่าเซ็กส์สำหรับคนวัย ห้าสิบ บวกนั้นไม่ใช่แค่ดีต่อสุขภาพกาย แต่ยังดีต่อสุขภาพจิตอีกด้วย เพราะผู้เชี่ยวชาญเผยว่าการมีเซ็กส์เป็นการช่วยกระตุ้นการหลั่งเอนโดรฟิน จึงทำให้เรารับมือกับความเครียดได้ดีกว่า ช่วยลดอาการวิตกกังวลได้ และไม่ใช่แค่นั้น เพราะเซ็กส์ยังช่วยทำให้คุณนอนหลับได้อย่างมีประสิทธิภาพ และทำให้คุณอายุยืนขึ้นด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม และฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ มาดูกันว่าจะมีสาระดีๆอะไรมาฝากค่ะ
Won't you call me when you get this? Yeah. 도도한 두 눈에 매력적인 입술 네가 내게 말을 걸 때마다 내 기분은 higher. Girl, what's your desire? 네 심장이.